สำหรับคลิปนี้น้าน้อยก็จะพาทุกคนมาหาโชคหาลาภ เอาโชคเอาลาภตามเคยเนาะพี่น้อง ในงวดนี้เฮาก็จะมาตามน้องนุ่นเนาะพี่น้อง น้องนุ่นนี่เพิ่นก็เป็นลูกหลานของปู่ฤาษีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกหวยมาถูกหลายงวดแล้ว งวดเมื่อตะกี้นี่เพิ่นก็ให้สามตัวตรงเนาะพี่น้อง อัน 893 นั่นเนาะ ถูกสามตัวตรง งวดนี้เพิ่นก็ได้นัดหมายพี่น้องเฮาว่าจะให้หวย เพิ่นก็ให้แล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้มาแล้วนี่คือตัวนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จับคู่สามตัวได้ให้ 985 987 แล้วก็จับคู่เอาเด้อพี่น้อง หลังจากเพิ่นนั่งสมาธิ เพิ่นออกจากนั่งสมาธิมา เพิ่นเห็นพี่เห็นน้องเฮามาหา เพิ่นก็ได้นัดหมายไว้ เพิ่นก็เขียนให้เลยเนาะพี่น้อง สำหรับหวยน้องนุ่นนี่ ดังมากเลยเด้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง แล้วแต่ดวงไผดวงมัน แต่สำหรับแอดนี่ถูกนำเพิ่นมาหลายงวดแล้วเนาะ งวดเมื่อตะกี้แอดก็ได้สามตัวตรงเนาะพี่น้อง
ขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภจ้า